มาดูก้นหรือไรเวอร์ของเบเบดจากภาคเมทัลไฟกับเบิร์ดที่คล้ายๆกันนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ เป็นของ อันนี้เป็นของอะไรสักอย่างนะ นี่เป็น ที่เหมือนกันก็คือเป็น ลูกกระสุนนะครับ ก้นกระสุนนั่นเอง ตัวนี้เป็นของ Phantom Orion นะ แต่ไอเนี้ยผมไม่รู้เลย นี่เป็นก้นกระสุนเหมือนกัน อืม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกันอ่ะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ก้นอันนี้ แต่ถ้าดูดีๆนะครับ มันจะดูคล้ายกันหน่อย อันนี้เป็นของ Storm กันนะ คือมันจะดูคล้ายๆกัน นี่ มันจะดูแบบถ้ามองไกลๆมันจะคล้ายๆกันนะ เออ ต่อไปก็จะเป็นอ่าชิ้นนี้นะครับผมนะ คล้ายๆกันเลย ทั้งผมไม่รู้ชื่อทั้งสองนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นรูปร่างใบพัดนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นใบพัดคล้ายๆกันนะ ใช่เบเบดจากภาคต่างๆ มีล้วนมีอะไรบางอันอะจะล้วนมีอะไรที่คล้ายกันนะครับผมนะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ ผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย